ของหมอศิลป์ได้เคยไปมีชื่อเสียงอยู่กลอนอีพิมพากับขวัญใจเพชรโพนทองอะ ว่าจัง โอ้ กลอนแรกว่า แล้วฟังเสียงฝนฝนเสียงฟ้า เออ แม่นเว้ย ฟังเสียงฝนฝนเสียงฟ้าบนนภาฟ้าฮ้องต่าง สิ้นเมษาควันค้างหอระดีเปิดปองเอี่ยมมันดังตึงตั้งแต่ไกล โอ้ยน้อพอละทำให้ใจนางน้องคะนึงจองน้อหวนหลัง ทั้งแต่นางน้อเป็นสาวผู้บ่าวจานได้มาตาน แล้วคำหวานหวานยังจำได้ในอุราบ่ลืมง่าย พิมพานางสัญญาฮักต่ออ้ายอยู่นาน้อยป่าเล็ดแมว พ่อเอ๋ย หลังจากมื้อนั้นแล้วมีอ้ายพี่เสียงบุญมียายบัวสีมาขอได้ยกย่อมาเป็นไพ แล้วไพในใจยังคะนิ่งนำสู่จานทองดีบ่เว้นวาง พิมพาเอ๋ย มาเลี้ยงยา ย่านแต่ตนกลางทาง จงไม่นั่งอยู่บ่แล้ว ใจมันแป้วแห่งตืมแผง เป็นแบบนี้ชีวิตฉันมันบ่แน่ สั่งหลายแม่ของผัว คำแลงมาเห็นเนาหัวว่าเฮาเฮิง เปิงเติงเกินเอิ้นมาปล่อย นี่ละน้อบอนมันสมน้อยใจข่อยข้างอ้อยอ้อยทุกเสาร์ค่ำ พิมพาเอ๋ยคิดนำสู่เก่ากำเสียงนอนปั๊มว่าแต่จาน มื้อใดๆบ่คิดอยากสิอยู่บ้านลำคาญยาตามองเห็น บ่สบายหนีลงเฮือนไปเที่ยวคุยอยู่นำคุม แล้วไปหาซุมนาเว้าอยู่นำเขาไทเฮือนอื่น พอได้เสื่อนแม่นบ่กุมอยู่เฮือนหอน แม่นาดังไฟ ใจมันฮ้อน โอ้ โอ้ โอ้ย ลันนา 10 กว่าปีแล้วบ่ได้อยู่นำขวัญใจเพชรโพนทอง จำเกือนได้เด้อล่ะ เออ จำกลอนได้ โอเค ฮ้อน จำกลอนได้แล้ว